TawanReview สวัสดีครับ เวลาที่เราเล่นเครื่องบินไปนะครับ แล้วเราใส่มอเตอร์เข้าไป ปรากฏว่าพอเราบินแล้วเนี่ยมันร้อนจัดนะครับ ร้อนแบบจับไม่ได้เลยเนี่ย เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง มาดูกันครับ โดยปกตินะครับ เวลาที่เรา ซื้อมอเตอร์มาเนี่ยนะครับ ตัวมอเตอร์เองเนี่ยเขาจะมีสเปคอยู่แล้วว่า ต้องใช้กับใบพัดรุ่นอะไร มอเตอร์ 1 ตัวเนี่ยสามารถใช้กับใบพัดได้หลาย ๆ แบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใช้กับใบพัดขนาดนี้สามารถหิ้วเครื่องบินได้หนัก 500 กรัม แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใบพัดเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะหิ้วเครื่องบินได้ 600 กรัม หรือถ้าเปลี่ยนเป็นใบที่ เล็กลงอาจจะหิ้วเครื่องบินได้ประมาณ 400 กรัม อันเนี้ยมันจะมีการ ทดสอบมาจากบริษัทที่ผลิตตัวมอเตอร์อยู่แล้วนะครับ เราสามารถหาข้อมูลตรงนี้ได้ในอินเทอร์เน็ตเลย ซึ่งไม่ยาก ดังนั้นนะครับในการแก้ปัญหาตัวมอเตอร์ร้อนเนี่ยเราสามารถทำได้หลายแบบนะครับ แบบที่ 1 เราเปลี่ยนมอเตอร์ให้มีขนาดที่ดีขึ้น มี performance สูงขึ้นที่จะหิ้วเครื่องบินได้ หรือ 2 คือใช้มอเตอร์ขนาดเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนใบพัด เราอาจจะใช้วิธีการลดใบลง การลดใบเนี่ยไม่ใช่ว่าจากใบ 9 นิ้วเป็นใบ 8 นิ้วนะครับ อาจจะลด pitch ลงก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นมาดูตรงนี้ อย่างกรณีใบ 8 เนี่ยนะครับ เราเห็นเลยว่ามีใบ 84 8043 86 86 บิต สมมุติว่าถ้าเราใช้ใบ 8 บิตแล้วเรามีปัญหาว่ามันร้อนจัด เราอาจจะทดลองใช้เป็นใบ 84 ดูก็ได้ หรืออาจจะลงมาง่ายๆก่อน มาอยู่ที่ 80 60 ก่อนก็ได้ อันนี้เนี่ยต้องใช้วิธีการทดสอบและก็ทดลองนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เวลาที่เรา ไปซื้อตัวใบพัดที่ร้าน RC เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขามีขายใบเนี่ยเยอะมากนี่ใบ
มาก
7 เนี่ยนะฮะเราจะเห็นมีใบ7คูณ5เป็น 7 บิตแบบนี้นะครับ ใบ 76 84 8043 8060 86 บิต 9 4.7 9050 9060 97.5 แล้วก็ไล่ขึ้น เราสามารถไล่ขึ้นแล้วก็ไล่ลงได้นะครับ เราทดสอบได้เลย เมื่อเราไปหาใบพัดมาได้นะครับ แบบนี้เราก็มาทำการทดสอบบินทีละใบเลยนะครับ เราเริ่มจากใบที่เรามีปัญหา แล้วเราลองลดดูก่อนนะครับ ลดเป็นใบที่ pitch น้อยลงก่อน ถ้า pitch น้อยลงเนี่ย แต่ยัง hop ได้อยู่เนี่ย แล้วลองจับมอเตอร์ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ายังไม่ดีขึ้นเราอาจจะเปลี่ยนใบที่ pitch ลดลงมาอีกก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมชอบใช้เนี่ย ผมก็จะใช้ สวนทางกันนะครับ เช่น สมมุติว่าเราเคยใช้ใบ 8060 ธรรมดาเนี่ย แล้วมันร้อนนะครับ ผมเปลี่ยน เป็น ใบบิด86 บิต จริงๆเนี่ยมันควรจะร้อนมากกว่า แต่ผมจะใช้วิธีการว่าลดคันเร่งลงครับ คือใบเนี่ยมันจะแบกให้เครื่องเนี่ยห้อยได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราเร่งเท่าเดิมเนี่ยมอเตอร์ก็จะทำงานหนักมาก เราก็จะใช้วิธีการ เร่งคันเร่งให้น้อยลง พอเร่งคันเร่งน้อยลงเนี่ยเครื่องบินยัง hop ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามอเตอร์เนี่ยทำงานลดลง อันเนี้ยเราจะต้องทำการทดสอบเองนะครับว่าเครื่องบินของเราเนี่ยควรจะใช้ใบอะไรและเหมาะสมที่สุด อย่าลืมนะครับว่าเราเล่นเครื่องบินเนี่ยเพื่อความสุข และก็เพื่อความสนุกผ่อนคลายให้มันหายเครียดนะครับ เราไม่ได้เติมความเครียดให้กับชีวิตเรา การที่เราเจอปัญหาเนี่ยเราก็แก้ไปนะครับ เราก็เปลี่ยนทดลองนู่นทดลองนี่ทดลองนั่น การทดลองไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่จะได้นะครับ พอเราทำได้แล้วบินได้เนี่ยเราจะเกิดความภาคภูมิใจ และก็รู้สึกมีความสุขในการที่เราเจอกับความสำเร็จเล็กๆ อีกตัวหนึ่งของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเติมเต็มความสุขในชีวิตให้เราได้ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ